ต่อไปเป็นคลิปของลาวเฉพาะกิจนะคะเพื่อนๆ ของวันที่หกกุมภาพันธ์เมื่อคืนของเราก็เข้าบนเข้าล่างอยู่เด้อ ตัวเด่นก็คือสามกับหกตัวกันตัวรองก็ศูนย์กับเก้าเนาะ ก็รูดยาวมาเลยแต่เราแถมท้ายด้วยตัวกลับห้าสามเด้อ กับหนึ่งห้าข้างล่างตบตูดด้วยศูนย์เก้าด้วยเนาะ สามตัวก็มีสามหกศูนย์ หกเก้าหนึ่ง สามห้าหนึ่ง สามหกเก้า สามหกแปด หนึ่งสามหก ห้าสามศูนย์ ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆถูกสามตัวตรงๆเด้อ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามช่องน้ำเพชรพารวยวุ้นเส้นพารวยนะ ขอให้ถูกบนถูกล่างนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะโชคดีร่ำรวยค่ะ ปกติมันจะจับคู่กันสามกับศูนย์ หกกับเก้าอันนี้เราสลับคู่ให้นะคะ สามกับหก ศูนย์กับเก้า อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะโชคดีร่ำรวยค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ